สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพรีวิว แกะกล่องนะครับ แล้วก็รีวิวทดสอบ Switching Power Supply ราคาถูกนะครับ จาก Shopee สั่งมาจากเว็บไซต์ Shopee นะครับ ราคาพร้อม รวมค่าส่งด้วยนะรวมค่าจัดส่งด้วยอยู่ที่ 366 บาท นะครับ นี่นะฮะก็ เพิ่งได้รับมาจาก Shopee นะครับ แต่รู้สึกว่า ห่อมาไม่มีกันกระแทกอะไรเลย มีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันมาอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะแกะกล่องแล้วก็ ทดสอบให้ดูนะครับ เป็น switching 12 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะฮะ เดี๋ยวผม จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ ท่านใดเผื่อท่านใดจะซื้อหาไว้ใช้งาน ก็ลองเข้าไปสั่งกันดู นะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเสียหายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ อ๋อ นี่นะครับ มันมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ลองแกะดูสิ ก็ น่าจะโอเคอยู่นะครับ น่าจะโดนกระแทกมานิดนึงหรือเปล่า สติกเกอร์ขาด นะฮะเหมือนว่ามัน หรือว่ามันอาจจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ สเปคอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่นะครับ เป็นยี่ห้อและสเปคหรือเปล่า ยี่ห้อวิชั่นหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ ฮะสเปคก็ Input 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ DC 12 โวลต์ 30 แอมป์ ประมาณนี้เลยก็เป็น switching ทั่วๆไปนี่แหละ เพื่อนๆคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แต่นี่นะครับ คือสวิตช์เลือก ระหว่าง 110 โวลต์และ 220 โวลต์นะครับลองดูเพื่อนดูตำแหน่งนะฮะ มันอยู่ที่ 110 โวลต์นะครับ ก็สวิตช์มันเลื่อนมาด้านนี้นะฮะจริงๆมันต้องอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับ แบบนี้ ถ้าต่อไฟเข้ามีโอกาสพังนะฮะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าทางร้านเขาทดสอบมาก่อนหรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งเนี้ยมันเลื่อนไปทางนี้จริงๆมันต้องเลื่อนมาทางนี้เป็น220หรือเปล่า ต้องแบบนี้หรือเปล่า นะครับเพราะว่านี่นะฮะ220โวลต์อยู่ฝั่งนี้110โวลต์อยู่ฝั่งนี้แต่ สวิตช์มันอยู่ฝั่งนี้นะครับก็เท่ากับว่ามันเลือกใช้ไฟ110โวลต์แบบนี้เราต่อไฟ220โวลต์เข้าไปมีโอกาสพังได้นะฮะ ตรวจเช็คให้ดีนะครับเพื่อนๆถ้าท่านใดสั่งมานะครับก็เลื่อนไปทางฝั่ง220นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ ไฟเข้าเพื่อทดสอบดูนะครับว่ามัน เปิดปิดใช้งานได้หรือเปล่า เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับว่าต่อไฟเข้าตรงไหนนี่นะฮะ สัญลักษณ์ AC นะครับ NL นี่ฮะอยู่ในตำแหน่ง ขั้วคู่แรกนี้นะครับ ขั้ว ถัดไปอันที่3นี้เป็น สายดินสายกาวนะครับ แล้วส่วนที่เหลือ3อัน ด้านนี้นะฮะเป็นขั้วลบนะครับ3อันด้านนี้เป็นขั้วบวกนะครับก็เดี๋ยวลองดูลองต่อไฟเข้าดูกัน ต่อสายไฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปเสียบกับปลั๊ก safety ของผมนะครับก็คือปลั๊กตัวนู้นนะฮะมันจะเดี๋ยวจะต่อผ่านหลอดไฟก่อนนะครับจ่ายไฟโดยผ่านหลอดไฟหลอดไส้ก่อนเพื่อดูว่า มัน เผื่อมันช็อตนะครับเพราะว่าของใหม่ก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน นะฮะเผื่อมันช็อต มันจะได้ไม่เกิดความเสียหายนะครับลองดู เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับแล้วก็ on breaker โอเคนะครับหลอดไฟติดแวบขึ้นมาแล้วก็ดับลงก็แสดงว่ามันไม่ช็อตนะฮะแล้วก็มีไฟสีเขียวสถานะตรงนี้นะครับแสดงสถานะให้รู้ว่าตอนนี้ตัว switching ทำงานแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมบายพาสสวิตช์นะฮะ bypass สวิตช์ safety นะครับก็ตอนนี้ไฟ220โวลต์จ่ายเข้ามา ที่ตัว power supply ตรงๆแล้วนะครับ ทีนี้ ผม มันมีกลิ่นของใหม่นะฮะ <laughs> มีกลิ่น ของใหม่ออกมาด้วยเสียวๆก็ มันกลิ่นพวกน้ำยาเคลือบนะครับ ทีนี้ผมจะลองวัดไฟดูนะครับว่า ไฟ มันปรับได้ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือแรงดันที่ เขาปรับมามันอยู่ 12.18 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับตัว VR ตรงนี้นะครับ VR ตัวสีเหลืองๆนี่นะฮะ เป็น VR ไว้สำหรับปรับแรงดันตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับต่ำสุดก่อนนะฮะ คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ว่าต่ำสุดเนี่ยมันได้กี่โวลต์ อันนี้คือแรงดันต่ำสุดนะครับที่ปรับได้ คือ 9.42 โวลต์นะครับ ปรับได้สูงสุดเท่าไหร่ลองดูนะฮะ สูงสุดอยู่เท่าไหร่ อันนี้คือแรงดันสูงสุดนะครับ คือ 14.88 นะฮะ 87 88 นะครับ ก็ ถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ซึ่ง switching 12 โวลต์เราก็จะใช้งานอยู่ในช่วง 12 โวลต์นะฮะ อันนี้ผม เพื่อนสมาชิก ฝากสั่งเอาไปใช้กับวิทยุสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ใช้งานก็จะอยู่ประมาณ 13.8 โวลต์นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะปรับไว้ที่ประมาณ 13.8 โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สเปคมัน 30 แอมป์ นะฮะ แต่ว่าผม จะเอาอะไร test มันได้อะ 30 แอมป์ ไม่มี load test เนาะ เดี๋ยวผม test แบบนี้แล้วกัน ผมจะเอาวิทยุสื่อสารมาต่อดูแล้วกัน ว่า ใช้กับวิทยุสื่อสารเนี่ย ไฟ เวลาตอนเราใช้งานไฟมันตกหรือเปล่า อันนี้ผมตัดไฟ AC ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่า เอ๊ะทำไมต่อไม่ระวังนะฮะ ผมตัดเบรกเกอร์ไปแล้ว อันนี้นะครับผมก็เอาวิทยุสื่อสารมาต่อนะครับ วิทยุสื่อสารตัวนี้ กินกระแสอยู่ที่8แอมป์ นะครับกินกระแสอยู่ที่8แอมป์นะ อันนี้แรงดันผมปรับไว้ที่ 13.8 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองกดคีย์วิทยุสื่อสารดูว่า ไฟมันจะตก ไปแค่ไหนนะฮะลองดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกำลังวัตต์ของวิทยุสื่อสารด้วย ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ กดคีย์นะครับ เพื่อนๆดูที่ตัววัดกำลังวัตต์ก็ได้เวลาผมกดคีย์แล้วเข็มมิเตอร์มันเข็มวัดวัตต์มันก็จะขึ้นนะฮะอยู่ที่ เกือบ70วัตต์นะครับนี่นะครับ ดูแรงดันนะครับ อยู่ที่ 13.81 นะฮะผมกดนะครับอันนี้กดนะฮะ นี่นะครับ แรงดันไม่ตกเลยนะครับอยู่ที่ 13.82 นะครับ นี่นะครับแรงดันเพิ่มขึ้นมานิดนึงด้วย กดคีย์นะครับกดนะครับ ตัวนี้กิน8แอมป์นะฮะ นี่นะครับ 13.82 นะเดี๋ยวผมวัดกระแสให้ดู เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เชื่อว่ามัน8แอมป์จริงหรือเปล่า คล้องเข้าไป นี่ นี่นะครับผมกดคีย์นะฮะ ตัววัดตัวนี้วัดได้แค่ 7.5 นะครับ แต่จริงๆผมทดสอบกับ power supply ตัวเนี้ยมันจะวัดได้อยู่8แอมป์นะครับ อันนี้มันอาจจะผิดเพี้ยนผิดพลาดไปบ้างเล็กน้อย ลองดู เนี่ยครับ 7.6 นะครับ ไม่ตกนะครับ นะครับนี่นะฮะ 7.7 13.82 นะครับ แรงดันนิ่งๆเลยก็โอเคนะผมว่าโอเคนะ ฮะ ตามสเปคเขาบอกว่า30 แอมป์เนี่ยแต่เอาจริงๆแล้วก็คืออาจจะใช้ได้ไม่ถึงหรอก นะครับ สักครึ่งหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนำไปใช้กับวิทยุสื่อสารเนี่ยนะครับวิทยุสื่อสารก็ หนึ่งตัวเนี่ยใช้ได้สบายกินกระแสอยู่ประมาณสัก10 แอมป์เนี่ย นะครับ8 ถึง 10 แอมป์ก็โอเคนะฮะ ก็สเปค30 แอมป์ราคา300กว่าบาท ถ้าเราจะใช้30 แอมป์เต็มมันน่าจะใช้ไม่ได้น่าจะเป็นไปได้ยากสำหรับราคานี้เนาะแต่เราเอามาใช้งานเนี่ยอยู่ประมาณสักไม่เกิน15 แอมป์เนี่ยน่าจะใช้ได้สบายไฟไม่ตกด้วยนะครับ 7-8 แอมป์นี่นิ่งๆเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็ จริงๆอยากจะทดสอบที่ หาอุปกรณ์มาทดสอบกระแสสูงๆดูเหมือนกันว่า จริงแล้วมันจะจ่ายได้เท่าไหร่ แต่ว่าผมก็ไม่มีอุปกรณ์ นะครับแล้วก็อันนี้มันไม่ใช่ของผมด้วยเพื่อนสมาชิกฝากสั่งนะครับ ถ้าทดสอบที่ กระแสสูงๆ เพื่อที่จะให้รู้ว่ามันจ่ายได้หรือเปล่าแล้วมันพังเนี่ยก็เดี๋ยว ความซวยจะบังเกิดนะฮะก็ต้องซ่อมให้เขาอีกนะครับก็เอาเป็นว่า ขอรีวิวทดสอบเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะให้รู้ว่าโอเคราคา300กว่าบาทเนี่ย มันก็ใช้ได้ไฟไม่ตกนะครับไฟไม่ตกใช้งานได้ นะฮะ เท่านี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับราคานี้เราทำเองไม่ได้หรอกนะครับ300กว่าบาทลองซื้ออุปกรณ์มาทำ งบ 1,000 ก็ยังทำไม่ได้นะครับ ถ้าเราซื้ออุปกรณ์มาทำเองเนี่ย งบ 1,000 ก็ยังทำไม่ได้นะฮะอันนี้ซื้อมา300กว่าบาทร้านค้าอยู่ในไทยท่านใดสนใจลิงก์ใต้คลิปก็ ไปกดสั่งมาลองเล่นกันดูนะครับ ถือว่า เมื่อเทียบกับราคานะฮะเราต้องเทียบกับราคานะครับเทียบกับราคา300กว่าบาทผมว่าคุ้มอยู่ นะฮะสมัยก่อนซื้อไม่ได้นะครับ power supply 30 แอมป์สมัยก่อนซื้อไม่ได้ตัวหนึ่ง อย่างน้อยๆต้องมี 700-800 นะครับ ถามว่ามีถูกกว่านี้ไหม30 แอมป์มีตัว200กว่าบาทก็มีนะครับจากต่างประเทศลองไปสั่งกันดู นะฮะร้านค้าในต่างประเทศตัว200กว่าบาทเองแต่ เพื่อนสมาชิกผมเขาไม่อยากรอนานเขาบอกสั่งในไทยนี่แหละนะครับ ราคา อยู่ประมาณ 500-600 ก็สั่งมาเถอะแต่ว่าผมจัดตัวนี้มา300กว่าบาทเพราะว่า ประเมินดูแล้วราคาอยู่ประมาณเนี้ย400-500มันก็อยู่ในเกรดเดียวกันนั่นแหละนะครับเราก็ จะสั่งแพงทำไมนะฮะก็เอาราคาเนี้ย300กว่าบาท ถ้าใช้แล้วพังในราคานี้ ก็ ซ่อมไม่คุ้มก็สั่งใหม่นะฮะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบ รีวิวแกะกล่องและรีวิวทดสอบ Switching Power Supply 12 โวลต์ 30 แอมป์ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆด้วย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ